เจาะลึกบทบาทของโจโฉ สวัสดีครับยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องอ่านดินอ่านฟ้าอีกครั้งนะครับโจโฉ อัจฉริยะที่ถูกประณามหรือทรราชผู้ยิ่งใหญ่หากพูดถึงสามก๊กชื่อของโจโฉ มักถูกจดจำในฐานะตัวร้ายของเรื่องเขาเป็นขุนศึกที่ฉลาดเจ้าเล่ห์และโหดเหี้ยมที่สุดในประวัติศาสตร์จีนบางคนมองว่าเขาเป็นทรราชผู้กระหายอำนาจแต่ในอีกมุมหนึ่งเขาอาจเป็นผู้นำที่มีวิสัยทัศน์และเป็นนักปฏิรูปที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของยุคสมัยโจโฉไม่ใช่ฮีโร่ไม่ใช่พระเอกและไม่ใช่ผู้พิชิตแต่เขาคือคนที่เปลี่ยนกฎของการเมืองจีนไปตลอดกาลเขาสร้างระบบการปกครองใหม่ที่เน้นความสามารถมากกว่าสายเลือดเขาปฏิรูประบบเศรษฐกิจทำให้วุยก๊กมั่นคงกว่าศัตรูทั้งหมดเขาสร้างกองทัพที่แข็งแกร่งที่สุดและสามารถควบคุมแผ่นดินจีนส่วนใหญ่ได้แต่เขาโหดเหี้ยมจนคนเกลียดเขาพลาดท่าในศึกเซ็กเพ็กจนเสียโอกาสรวมแผ่นดินเขาสร้างอาณาจักรได้แต่ไม่สามารถสร้างทายาทที่แข็งแกร่งพอจะรักษามันไว้ได้สุดท้ายแล้วเขาคืออัจฉริยะที่ไม่มีใครรักเป็นบุรุษที่ยิ่งใหญ่แต่ก็ต้องจากไปพร้อมกับความโดดเดี่ยวในคลิปนี้นะครับจะมาเจาะลึกถึงบทบาทของโจโฉนะครับยังไงมาเริ่มฟังหัวข้อที่หนึ่งก่อนเลยนะครับโจโฉ ยอดอัจฉริยะที่เกิดมาเพื่อเป็นผู้นำโจโฉเป็นบุคคลที่มีความสามารถรอบด้านทั้งด้านการทหารการเมืองและการปกครองเขาไม่ได้เป็นแค่แม่ทัพผู้ยิ่งใหญ่แต่ยังเป็นนักปฏิรูปที่เปลี่ยนแปลงโครงสร้างอำนาจของจีนไปตลอดกาลต่างจากเล่าปี่ที่เริ่มจากศูนย์โจโฉมีพื้นฐานชีวิตที่ดีตั้งแต่แรกเขาเกิดมาในตระกูลขุนนางชั้นสูงทำให้มีโอกาสเข้าสู่เวทีการเมืองตั้งแต่อายุยังน้อยตระกูลของโจโฉนะครับเป็นเส้นสายที่เปิดทางสู่ความยิ่งใหญ่ให้เขาโจโฉนะครับเกิดในปีคริสตศักราชหนึ่งร้อยห้าสิบห้าในตระกูลที่มีอิทธิพลในราชสำนักพ่อของเขาโจสงเป็นขันทีผู้ทรงอิทธิพลของราชวงศ์ฮั่นด้วยตำแหน่งของพ่อโจโฉจึงสามารถเข้าถึงขุนนางระดับสูงและได้รับการศึกษาชั้นยอดแม้จะมีพื้นฐานที่ดีแต่สิ่งที่ทำให้โจโฉแตกต่างจากขุนนางทั่วไปคือบุคลิกของเขาโจโฉไม่ได้เป็นขุนนางที่อ่อนโยนหรือยึดติดกับกฎเกณฑ์เขาเป็นคนฉลาดไหวพริบดีและมีความกวนสุดๆโจโฉในวัยเด็กมีความฉลาดและมีความกวนขั้นสุดยอดตั้งแต่วัยเด็กโจโฉมีนิสัยแสบซนและไม่เกรงกลัวใครต่างจากเด็กตระกูลขุนนางคนอื่นๆที่มักจะเรียบร้อยและทำตามกฎระเบียบโจโฉมีความฉลาดเป็นกรดสามารถเรียนรู้เร็วเข้าใจสถานการณ์ไวและมีทักษะวาทศิลป์สูงเป็นคนเจ้าเล่ห์และกล้าหาญเขากล้าทำในสิ่งที่คนอื่นไม่กล้าทำและมองโลกตามความเป็นจริงซึ่งโจโฉ ไม่เชื่อในความดีงามเพียงอย่างเดียว เขารู้ว่าโลกนี้เต็มไปด้วยการแย่งชิง มีบันทึกว่าปู่ของโจโฉไม่ชอบนิสัยของเขา เพราะมองว่าเป็นเด็กก้าวร้าวและไม่มีความสำรวม ขณะที่เด็กขุนนางคนอื่นๆ มักจะเรียนหนังสือและฝึกวรยุทธ์อย่างเคร่งครัด โจโฉกลับชอบเล่นสนุกและทำตัวเป็นจอมยุ่ง วันหนึ่งครับ ปู่ของเขาบ่นกับพ่อว่า ลูกคนนี้นิสัยไม่ดี ไม่น่าจะได้ดีในอนาคต แต่พ่อของโจโฉกลับหัวเราะและบอกว่าเด็กที่มีจิตวิญญาณกล้าหาญไม่กลัวอะไร นั่นแหละคือคนที่เหมาะจะเป็นผู้นำ และในที่สุดพ่อของเขาก็คิดถูก ปรัชญาของโจโฉครับ ก็คืออย่ายึดติดกับศีลธรรมมากไป มีอีกเรื่องเล่าที่แสดงให้เห็นว่าโจโฉมองโลกแตกต่างจากคนทั่วไปตั้งแต่เด็ก มีอยู่ครั้งหนึ่ง อาจารย์ของโจโฉสอนเรื่องคุณธรรม โดยบอกว่าคนที่เป็นผู้นำต้องมีศีลธรรมและความซื่อสัตย์ แต่โจโฉกลับตอบว่าผู้นำต้องฉลาดและรู้ว่าควรทำอะไรในสถานการณ์ไหน ไม่ใช่แค่ยึดติดกับศีลธรรมเพียงอย่างเดียว นี่คือแนวคิดที่ติดตัวเขาตลอดชีวิต โจโฉไม่ได้มองว่าความดีหรือความชั่วคือสิ่งที่ตายตัว แต่เขาเชื่อว่าทุกอย่างขึ้นอยู่กับสถานการณ์ เช่น ถ้าความดีช่วยให้เขาชนะ เขาจะเลือกทำดี แต่ถ้าความโหดเหี้ยมช่วยให้เขาชนะ เขาก็ไม่ลังเลที่จะใช้มัน ความแสบของโจโฉนะครับ เป็นเรื่องเล่ากับเพื่อนสนิท มีเรื่องเล่าเรื่องหนึ่งที่แสดงให้เห็นว่าโจโฉเป็นคนเจ้าเล่ห์และกล้าหาญแค่ไหน โจโฉ มีเพื่อนสนิทชื่อว่าเสี่ยเหยียน ซึ่งเป็นญาติห่างๆ และต่อมากลายเป็นขุนพลคู่ใจ ตอนเด็กๆ เสี่ยเหยียนเป็นเด็กเคร่งครัด มีวินัยและชอบทำตามกฎ มีอยู่วันหนึ่ง โจโฉเห็นว่าหมู่บ้านหนึ่งมีสาวงาม เขาอยากเข้าไปจีบ แต่รู้ว่าชาวบ้านจะไม่ยอมให้เข้าไป โจโฉจึงใช้แผนปล่อยข่าวลวงว่าหมู่บ้านนี้มีแผนก่อกบฏ ทหารจึงรีบเข้าไปจับคนในหมู่บ้าน และโจโฉก็ใช้โอกาสนี้เข้าไปทำในสิ่งที่ต้องการ เสี่ยเหยียนรู้เรื่องและโกรธมาก แต่โจโฉกลับหัวเราะและบอกว่าถ้าเจ้าหลงเชื่อทุกอย่างที่ได้ยิน เจ้าก็จะเป็นเหยื่อของโลกใบนี้ นี่ครับคือบุคลิกของโจโฉ เขากล้าทำในสิ่งที่คนอื่นไม่กล้าทำ และไม่สนว่าคนอื่นจะมองว่าเขาเป็นคนแบบไหน โจโฉไม่ใช่แค่เด็กฉลาดและเจ้าเล่ห์ แต่เขามีความทะเยอทะยานสูงสุดๆ ขณะที่เด็กคนอื่นคิดเรื่องการสอบเป็นขุนนาง โจโฉคิดเรื่องการครองแผ่นดิน ในขณะที่เด็กคนอื่นๆ เชื่อในโชคชะตา โจโฉเชื่อในความสามารถของตัวเอง เขารู้ว่าราชวงศ์ฮั่นกำลังเสื่อมลง และกำลังมองหาโอกาสสร้างอำนาจของตัวเอง สรุปนะครับสำหรับหัวข้อที่หนึ่งนะครับ โจโฉเป็นอัจฉริยะที่แสบที่สุดในประวัติศาสตร์ โจโฉไม่ได้เกิดมาเป็นนักบุญ แต่เขาเกิดมาเพื่อเป็นผู้นำ โดยมีความฉลาดกว่าคนอื่น เข้าใจโลกและมองการไกล กล้าหาญกว่าใคร ไม่กลัวที่จะทำในสิ่งที่คนอื่นไม่กล้าทำ เจ้าเล่ห์ขั้นเทพ ใช้เล่ห์เหลี่ยมเพื่อให้ได้สิ่งที่ต้องการ และมีความทะเยอทะยานไม่สิ้นสุด โดยการต้องการเป็นผู้ครองแผ่นดินตั้งแต่เด็กไม่ใช่แค่ขุนนาง แม้ว่าเขาจะไม่ได้เป็นกษัตริย์ แต่ก็เป็นผู้ปกครองที่ทรงอิทธิพลที่สุดของยุคสามก๊ก และวางรากฐานให้ราชวงศ์วุยครองแผ่นดินจีนในเวลาต่อมา โจโฉคือผู้นำที่เกิดผิดยุค คนที่พร้อมจะทำทุกอย่างเพื่ออำนาจ แม้ต้องแลกมาด้วยชื่อเสียงที่ถูกประณามไปตลอดกาล หัวข้อที่สองครับ โจโฉ นักปฏิวัติที่ฉีกกฎการเมืองจีน โจโฉไม่ได้เป็นแค่แม่ทัพสงครามที่เก่งกาจ แต่เขายังเป็นนักปฏิวัติทางการเมืองที่เปลี่ยนแปลงโฉมหน้าของจีนไปตลอดกาล ในยุคที่ราชวงศ์ฮั่นกำลังเสื่อมถอย เต็มไปด้วยความขัดแย้งและการคอร์รัปชัน โจโฉเป็นหนึ่งในคนที่กล้าหาญกล้าหักล้างกฎเก่า และสร้างเส้นทางของตัวเองขึ้นมา โดยเริ่มต้นเส้นทางด้วยการปราบกบฏโพกผ้าเหลือง ในช่วงปลายราชวงศ์ฮั่น บ้านเมืองเต็มไปด้วยความวุ่นวาย ขุนนางกดขี่ประชาชน ราชสำนักเต็มไปด้วยการทุจริต ขันทีมีอำนาจมากกว่าจักรพรรดิ และชาวบ้านอดอยากและเดือดร้อน ทั้งหมดนี้นะครับนำไปสู่การปะทุของกบฏโพกผ้าเหลือง ซึ่งเป็นกลุ่มชาวนาที่รวมตัวกันลุกฮือ เพื่อล้มล้างราชวงศ์ฮั่น และนี่คือจุดเริ่มต้นของยุคสามก๊กครับ โจโฉได้รับภารกิจปราบกบฏ ซึ่งได้รับคำสั่งให้เป็นแม่ทัพออกไปปราบกบฏ เขาแสดงให้เห็นถึงความสามารถทางทหารและการบริหาร แม้ว่าเขาจะสามารถจัดการกับกลุ่มกบฏได้ แต่เขากลับมองเห็นว่าปัญหาที่แท้จริงไม่ใช่กบฏ แต่มันคือความล้มเหลวของราชสำนัก โจโฉครับจึงเริ่มวางแผนสร้างอำนาจของตัวเอง คือหลังจากกบฏโพกผ้าเหลืองถูกปราบ โจโฉไม่ได้กลับไปทำงานเป็นขุนนางตามปกติ แต่เขาเริ่มสังเกตเห็นว่าอำนาจของราชวงศ์ฮั่นกำลังอ่อนแออย่างมาก ขันทีครองอำนาจมากขึ้น ขุนนางไม่มีบทบาทอีกต่อไป เหล่าขุนศึกเริ่มตั้งตัวเป็นอิสระ แต่ละแคว้นก็เริ่มมีกองทัพของตัวเอง จักรพรรดิแทบไม่มีอำนาจจริง เป็นเพียงหุ่นเชิดของพวกขุนนาง โจโฉเห็นว่านี่คือโอกาส เขาจึงตัดสินใจเล่นเกมการเมืองและสร้างอำนาจของตัวเองขึ้นมา ซึ่งเป็นนักปฏิวัติที่ฉีกกฎของการเมืองจีน โดยการเปลี่ยนเกมการเมืองจากขุนนางปกครอง เป็นขุนศึกมีอำนาจ ก่อนหน้านี้ระบบการปกครองจีนให้ขุนนางเป็นผู้ดูแลประเทศ แต่โจโฉรู้ว่าในยุคสงครามใครมีกองทัพคนนั้นคือคนที่มีอำนาจ แทนที่จะเป็นขุนนางราชสำนักเหมือนเดิม โจโฉเลือกที่จะสร้างกองทัพของตัวเอง เขาเริ่มรวบรวมทหารและพวกพ้อง แทนที่จะรอรับตำแหน่งจากราชสำนัก สร้างฐานอำนาจของตัวเอง โดยไม่พึ่งพาจักรพรรดิ นี่คือการฉีกกฎการเมืองจีนที่มีมานับเป็นพันปี เพราะเดิมทีแล้วขุนศึกต้องทำตามคำสั่งของจักรพรรดิ แต่โจโฉ เลือกที่จะใช้จักรพรรดิเป็นเครื่องมือและทำในสิ่งที่เขาคิดว่ามันเหมาะสม จุดเปลี่ยนสำคัญนะครับก็คือการที่โจโฉเข้าควบคุมจักรพรรดิหลังจากเรื่องราวของกบฏโพกผ้าเหลืองจบลง จักรพรรดิฮั่นเซียนตี้กลายเป็นจักรพรรดิที่ไม่มีอำนาจ เพราะราชสำนักถูกควบคุมโดยขุนนางและขุนศึกต่างๆ แต่โจโฉกลับมองเห็นโอกาสที่คนอื่นมองไม่เห็น ก็คือเขาไม่ตั้งตนเป็นจักรพรรดิเอง แต่เลือกที่จะควบคุมจักรพรรดิแทน เขาใช้จักรพรรดิเป็นเครื่องมือสร้างความชอบธรรมให้ตัวเอง และเขาให้ราชสำนักออกกฎหมายและนโยบายที่สนับสนุนอำนาจของตัวเอง นี่เป็นกลยุทธ์ที่อัจฉริยะมาก เพราะแทนที่จะถูกมองว่าเป็นกบฏ โจโฉสามารถทำทุกอย่างได้อย่างถูกต้องตามกฎหมายในสมัยสามก๊กนะครับ ซึ่งมีการสร้างระบบราชการใหม่ โดยผู้ที่มีความสามารถเท่านั้นถึงจะได้ตำแหน่ง อีกหนึ่งการปฏิวัติที่ยิ่งใหญ่คือการเปลี่ยนระบบแต่งตั้งขุนนาง เดิมทีในยุคราชวงศ์ฮั่น ตำแหน่งขุนนางถูกส่งต่อกันภายในตระกูลขุนนางใหญ่ๆ คนธรรมดาแทบไม่มีโอกาสเข้าสู่การเมืองเลย แต่โจโฉกลับมองว่าระบบนี้มันล้าหลังเกินไป เขายกเลิกระบบสืบทอดตำแหน่งตามตระกูล และเปิดโอกาสให้คนที่มีความสามารถได้เป็นขุนนาง และแต่งตั้งขุนพลที่มาจากสามัญชนขึ้นมามีบทบาท ตัวอย่างที่ชัดเจนนะครับก็คือซุนฮกและกุยแก ซึ่งทั้งสองนี้เป็นมันสมองของโจโฉ และได้รับการแต่งตั้งเป็นขุนนางระดับสูง ทั้งคู่นะครับมาจากตระกูลที่ไม่ใหญ่มาก แต่เพราะมีความสามารถสูง โจโฉจึงให้โอกาส นี่เป็นสิ่งที่ไม่เคยมีมาก่อนในประวัติศาสตร์จีน และทำให้โจโฉสามารถรวบรวมทีมงานที่เก่งที่สุดมาสนับสนุนอำนาจของเขา โจโฉรู้ดีว่าการจะรวมประเทศในยุคที่วุ่นวายขนาดนี้ต้องใช้ความเด็ดขาด จึงมีการรวมศูนย์อำนาจ ใครขัดขวางข้าจะกำจัดให้หมด เขากำจัดศัตรูอย่างไร้ความปราณี เขาใช้ทั้งเล่ห์กลและความโหดเหี้ยมเพื่อรักษาอำนาจ เขาไม่ลังเลที่จะกำจัดคนที่เป็นภัยต่อแผนของเขา นี่คือเหตุผลที่หลายคนมองว่าโจโฉเป็นทรราช แต่ถ้ามองจากมุมมองของนักปกครอง นี่เป็นสิ่งที่จำเป็นถ้าอยากสร้างความมั่นคงให้กับประเทศ บทสรุปนะครับ โจโฉคือนักปฏิวัติที่เปลี่ยนแปลงจีน เขาควบคุมจักรพรรดิแทนที่จะเป็นจักรพรรดิเอง เขาสร้างระบบที่ให้ความสำคัญกับความสามารถไม่ใช่ตระกูล เขาปฏิวัติระบบการปกครองทำให้วุยก๊กกลายเป็นรัฐที่แข็งแกร่งที่สุด และเขาไม่ยึดติดกับกฎเก่าของราชสำนัก และกล้าทำในสิ่งที่ไม่มีใครกล้าทำ แม้ว่าโจโฉจะเป็นตัวละครที่มีคนเกลียดมากที่สุดในสามก๊ก แต่เขาคือหนึ่งในบุคคลที่เปลี่ยนโฉมหน้าประวัติศาสตร์จีนไปตลอดกาล หัวข้อที่สามครับ โจโฉ ยอดนักรบและนักวางแผนแห่งยุค แม้ว่าโจโฉจะเป็นที่รู้จักในฐานะนักการเมืองและนักปกครองที่เฉียบแหลม แต่สิ่งที่ทำให้เขาก้าวหน้าขึ้นมา มีอำนาจเหนือขุนศึกคนอื่นๆ คือความสามารถทางการทหาร และการวางแผนการรบที่เหนือชั้น โจโฉ ไม่ใช่แค่คนฉลาดด้านการเมือง แต่ยังเป็นแม่ทัพที่วางแผนสงครามได้อย่างแยบยลและพร้อมที่จะใช้ทุกกลยุทธ์เพื่อเอาชนะ ไม่ว่าจะเป็นกลอุบาย การตีเสบียง หรือแม้แต่การกำจัดศัตรูแบบไร้ปราณีสามสงครามนะครับที่เปลี่ยนชีวิตของโจโฉ สงครามที่หนึ่งครับคือสงครามกับลิโป้ โดยการปราบยอดนักรบแห่งยุค ลิโป้คือใครและทำไมเขาถึงน่ากลัว ลิโป้เป็นนักรบที่ได้รับการขนานนามว่าไร้เทียมทานที่สุดในใต้หล้า ว่ากันว่าเขาสามารถสู้กับทหารนับสิบคนได้พร้อมกัน แต่ปัญหาของลิโป้คือเขาไม่มีความภักดีต่อใครเลย มักจะทรยศต่อนายตัวเองเพื่อผลประโยชน์ส่วนตัว และโจโฉใช้กลยุทธ์อะไร โจโฉรู้ว่าการเผชิญหน้ากับลิโป้โดยตรงจะเป็นเรื่องยาก แทนที่จะสู้ซึ่งซึ่งหน้า โจโฉใช้แผนแบ่งแยกและทำลาย เขาทำให้กองกำลังของลิโป้เกิดความแตกแยก โดยล่อลวงลูกน้องของลิโป้ให้ทรยศเขา เมื่อกองทัพของลิโป้เริ่มอ่อนแอ โจโฉจึงเข้าจู่โจมจนสามารถจับตัวลิโป้ได้ จุดจบของลิโป้นะครับ ลิโป้พยายามขอชีวิตโดยเสนอว่าเขาจะเป็นทหารให้กับโจโฉ แต่โจโฉรู้ว่างูพิษไม่มีวันเชื่อง จึงไม่ลังเลที่จะสั่งประหารลิโป้ทิ้งทันที ชัยชนะในครั้งนี้ทำให้ทุกคนเห็นว่าโจโฉ ไม่ใช่แค่คนฉลาด แต่ยังเด็ดขาดและโหดเหี้ยมอย่างแท้จริง สงครามที่สองนะครับศึกกวนตู้ หรือศึกกัวต๋อ โดยการปราบอ้วนเสี้ยว และขึ้นเป็นราชันแห่งภาคเหนือ ในศึกกวนตู้นะครับสำคัญยังไง ก็คืออ้วนเสี้ยวเป็นขุนศึกที่มีอำนาจมากที่สุดในยุคนั้น กองทัพของเขามีจำนวนมากกว่าโจโฉถึงสิบเท่า ทุกคนเชื่อว่าโจโฉไม่มีทางเอาชนะอ้วนเสี้ยวได้เลย แผนของโจโฉนะครับก็คือแทนที่จะปะทะตรงๆ โจโฉเลือกที่จะใช้กลยุทธ์ตีเสบียง เขาส่งกองกำลังขนาดเล็กไปเผาทำลายเสบียงของอ้วนเสี้ยว อ้วนเสี้ยวเริ่มขาดเสบียง และขวัญกำลังใจของทหารก็ลดลง ในขณะที่กองทัพของอ้วนเสี้ยวเริ่มอ่อนแอ โจโฉก็นำทัพเข้าจู่โจม ผลลัพธ์นะครับก็คืออ้วนเสี้ยวพ่ายแพ้อย่างหมดรูปและต้องหลบหนี หลังจากนั้นไม่นานอ้วนเสี้ยวเสียชีวิตและโจโฉก็เข้ายึดอาณาจักรของอ้วนเสี้ยว ศึกนี้นะครับทำให้โจโฉกลายเป็นผู้มีอำนาจสูงสุดในภาคเหนือของจีน นี่เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนว่าโจโฉไม่จำเป็นต้องมีกองทัพที่ใหญ่ที่สุด ขอแค่มีแผนที่ดีที่สุดก็พอ สงครามที่สามนะครับศึกเซ็กเพ็กซึ่งเป็นจุดพลาดครั้งใหญ่ที่สุดของโจโฉ โดยแผนการของโจโฉนะครับคือการบุกใต้เพื่อรวมแผ่นดิน หลังจากการควบคุมภาคเหนือได้สำเร็จ โจโฉตัดสินใจบุกภาคใต้ โดยตั้งเป้ายึดดินแดนของซุนกวนและเล่าปี่ โจโฉมั่นใจมากว่าเขาจะชนะศึกนี้ เขามีกองทัพขนาดมหึมา เขาคิดว่ากองทัพเรือของเขาแข็งแกร่งพอ เขาดูถูกกองกำลังของซุนกวนและเล่าปี่ แต่แล้วก็เกิดความผิดพลาดของโจโฉนะครับ โดยที่โจโฉ ไม่ชินกับสงครามทางน้ำและเขาก็ประเมินขงเบ้งและจิวยี่ต่ำเกินไปประกอบกับกองทัพของเขาไม่ชินกับสภาพอากาศทางใต้ทำให้ล้มป่วยกันเป็นจำนวนมากขงเบ้งนะครับเมื่อรวมกับจิวยี่แล้วนะครับจึงทำให้เกิดกลยุทธ์เผาเรือของโจโฉโดยการใช้แผนเพลิงไหม้เซ็กเพ็กพวกเขานะครับก็คือขงเบ้งกับจิวยี่เนี่ยส่งเรือไฟเข้าไปเผากองเรือของโจโฉจนพินาศทหารของโจโฉแตกตื่นและกองทัพของเขาพ่ายแพ้อย่างหมดรูปผลลัพธ์ของศึกเซ็กเพ็กนะครับก็คือโจโฉพลาดโอกาสรวมแผ่นดินจีนซุนกวนและเล่าปี่สามารถตั้งอาณาจักรของตัวเองได้นี่คือความพ่ายแพ้ที่ใหญ่ที่สุดในชีวิตของโจโฉศึกนี้นะครับสอนให้รู้ว่าแม้จะเป็นอัจฉริยะก็พลาดได้ถ้าประมาทและมั่นใจเกินไปสรุปนะครับโจโฉคือยอดแม่ทัพและนักวางแผนที่ดีที่สุดของสามก๊กโดยมีความฉลาดเป็นกรดรู้จักใช้แผนรบที่เหมาะสมกับสถานการณ์ไม่เกรงกลัวศัตรูที่ใหญ่กว่าโดยการพิชิตขุนศึกที่แข็งแกร่งกว่าตัวเองหลายเท่าและใช้กลยุทธ์แทนกำลังพลคือไม่จำเป็นต้องมีทหารมากที่สุดแต่ต้องมีสมองที่ดีที่สุดในทางกลับกันนะครับความมั่นใจเกินไปทำให้เขาพลาดในศึกเซ็กเพ็กความโหดเหี้ยมของเขาทำให้เขามีศัตรูมากมายและแม้จะเป็นแม่ทัพที่ยอดเยี่ยมแต่ก็ยังมีจุดอ่อนในบางด้านสุดท้ายแล้วนะครับโจโฉอาจไม่ใช่แม่ทัพที่สมบูรณ์แบบที่สุดแต่เขาคือนักวางแผนสงครามที่ฉลาดที่สุดของยุคสามก๊กหัวข้อที่สี่ครับโจโฉนักปกครองที่ปฏิวัติระบบการเมืองจีนโจโฉไม่ได้เป็นแค่แม่ทัพสงครามที่เก่งกาจแต่ยังเป็นนักปกครองที่มีวิสัยทัศน์เขาไม่ได้ต้องการแค่ชัยชนะในสนามรบแต่ต้องการสร้างรากฐานของอาณาจักรที่มั่นคงวุยก๊กของโจโฉจึงแข็งแกร่งที่สุดในบรรดาสามก๊กเพราะระบบการบริหารของเขาถูกวางแผนมาอย่างดีโจโฉเปลี่ยนกฎเกณฑ์ของระบบการปกครองจีนในยุคที่เต็มไปด้วยสงครามและความสับสนเขาไม่ทำตามประเพณีเดิมๆแต่สร้างระบบใหม่ที่เน้นประสิทธิภาพมากกว่าศักดิ์ศรีนโยบายการปฏิรูปของโจโฉนะครับมีสามอย่างด้วยกันนะครับ หนึ่ง ปฏิรูประบบเศรษฐกิจโดยการก่อตั้งระบบปัญหาที่เกิดขึ้นในยุคสามก๊กในช่วงสงครามบ้านเมืองถูกทำลายเกษตรกรต้องเอาชีวิตหนีรอดทิ้งทุ่งนาไว้ให้ร้างขุนนางและเจ้าของที่ดินใหญ่ๆควบคุมผลผลิตทางการเกษตรชาวบ้านแทบไม่มีที่ทำกินขาดแคลนเสบียงทำให้กองทัพของขุนศึกต่างๆต้องแย่งชิงกันแนวทางแก้ไขของโจโฉก็คือโจโฉคิดแผนปฏิรูประบบการเกษตรโดยการให้ทหารและประชาชนที่ไร้ที่อยู่มาทำไร่ในที่ดินของรัฐเก็บผลผลิตส่วนหนึ่งเป็นภาษีให้กองทัพอีกส่วนหนึ่งให้ประชาชนได้ใช้เลี้ยงชีพลดอำนาจเจ้าของที่ดินใหญ่ทำให้ขุนนางและชนชั้นสูงไม่สามารถผูกขาดผลผลิตได้ผลลัพธ์ของการปฏิรูปนี้นะครับก็คือเศรษฐกิจของวุยก๊กฟื้นตัวเร็วที่สุดเมื่อเทียบกับจ๊กก๊กและง่อก๊กกองทัพของโจโฉมีเสบียงพร้อมรบตลอดเวลาประชาชนไม่ต้องอดอยากและเริ่มกลับมาใช้ชีวิตตามปกตินี่เป็นหนึ่งในเหตุผลที่ทำให้วุยก๊กของโจโฉ มีความมั่นคงที่สุดในสามก๊กและมีเสบียงมากพอที่จะรบได้อย่างต่อเนื่อง อย่างที่สองนะครับปฏิรูประบบทหารซึ่งเป็นกองทัพที่แข็งแกร่งที่สุดของสามก๊กปัญหาของกองทัพจีนนะครับก่อนโจโฉขึ้นมาก็คือขุนศึกในยุคสามก๊กส่วนใหญ่ให้ความสำคัญกับกองทัพตระกูลขุนพลและทหารมักจะเป็นคนที่มีสายสัมพันธ์กันไม่ได้เลือกจากความสามารถจริงๆและทหารไม่มีวินัยขาดการฝึกฝนที่เป็นระบบสิ่งที่โจโฉทำเพื่อเปลี่ยนแปลงกองทัพก็คือยกเลิกระบบทหารตระกูลใครก็ตามที่เก่งสามารถไต่เต้าขึ้นมาเป็นแม่ทัพได้โดยไม่จำเป็นต้องเป็นคนในตระกูลขุนนางเน้นการฝึกฝนและวินัยโจโฉสร้างกองทัพที่มีระเบียบและมีความพร้อมรบเสมอโจโฉใช้ระบบทหารเกษตรทหารไม่ใช่แค่นักรบแต่ยังเป็นแรงงานที่สามารถผลิตเสบียงเองได้ด้วยทำไมกองทัพของโจโฉถึงเหนือกว่าคนอื่นล่ะครับก็คือกองทัพมีความยืดหยุ่นสูงไม่ต้องพึ่งพาชนชั้นสูงแต่ดึงคนที่มีความสามารถจริงๆมาทำงานสามารถรักษาสมดุลของกำลังพลและเสบียงได้เพราะใช้ทหารทำไร่นาเองและแม่ทัพทุกคนต้องผ่านการทดสอบจริงไม่ได้ถูกแต่งตั้งเพราะเป็นลูกขุนนางนี่จึงทำให้กองทัพของวุยก๊กแข็งแกร่งที่สุดในบรรดาสามก๊กและโจโฉสามารถควบคุมดินแดนส่วนใหญ่ของจีนได้อย่างที่สามนะครับเปิดโอกาสให้คนเก่งขึ้นมามีบทบาทไม่สนว่ามาจากตระกูลไหนขอแค่มีความสามารถปัญหาของระบบขุนนางจีนก่อนโจโฉ คือตำแหน่งขุนนางในราชสำนักมักถูกสืบทอดในตระกูลใหญ่คนเก่งแต่ไม่มีตระกูลหนุนหลังไม่มีวันได้เป็นขุนนางคนที่ขึ้นสู่อำนาจมักเป็นคนที่ไร้ความสามารถแต่มีเส้นสายนโยบายของโจโฉคือใครมีความสามารถเขาจะให้โอกาสคนนั้นโดยการเปิดรับขุนนางจากทุกชนชั้นคนที่มีความสามารถก็สามารถเข้ารับราชการได้แต่งตั้งขุนนางจากผลงานไม่ใช่ตระกูลวัดกันที่ฝีมือจริงๆเปิดโอกาสให้ขุนนางสายวิชาการและนักวางแผนมีบทบาทมากขึ้นตัวอย่างคนที่โจโฉให้โอกาสนะครับก็คือซุนฮกและกุยแกที่ปรึกษาหัวกะทิที่ไม่ได้มาจากตระกูลใหญ่จูหลิวจิ้งผู้เชี่ยวชาญด้านกฎหมายและการบริหารแฮหัวตุ้นและแฮหัวเอียนขุนพลที่ได้ขึ้นมาเป็นผู้นำกองทัพเพราะฝีมือไม่ใช่เพราะตระกูลผลลัพธ์ของการปฏิรูปนี้นะครับวุยก๊กของโจโฉมีบุคลากรที่มีคุณภาพสูงสุดระบบขุนนางของวุยก๊กมีประสิทธิภาพกว่าจกก๊กและง่อก๊กคนทั่วไปมีโอกาสไต่เต้าทางสังคมไม่ถูกผูกขาดโดยชนชั้นสูงสรุปนะครับสำหรับหัวข้อนี้โจโฉเป็นนักปกครองที่ปฏิวัติระบบจีนอย่างแท้จริงเขาปฏิรูประบบเศรษฐกิจทำให้วุยก๊กมีเสบียงเพียงพอเขาปฏิรูประบบทหารสร้างกองทัพที่มีวินัยและแข็งแกร่งที่สุดเขาปฏิรูประบบขุนนางเปิดโอกาสให้คนมีความสามารถได้รับตำแหน่งวุยก๊กของโจโฉ จึงเป็นรัฐที่มีเสถียรภาพและแข็งแกร่งที่สุดในยุคสามก๊ก แม้ว่าสุดท้ายโจโฉจะไม่ได้รวมแผ่นดินจีน แต่รากฐานที่เขาวางไว้ทำให้ราชวงศ์วุยของลูกชายเขา ซึ่งก็คือโจผี สามารถขึ้นครองแผ่นดินและรวมจีนได้ในที่สุด ถึงแม้ว่าโจโฉจะถูกมองว่าเป็นทรราช แต่ในแง่ของประวัติศาสตร์ โจโฉคือนักปกครองที่เปลี่ยนโฉมหน้าจีนได้อย่างแท้จริง ข้อ ห้า ครับ จุดอ่อนของโจโฉ คนที่ฉลาดเกินไปจนไม่มีใครรัก แม้ว่าโจโฉจะเป็นสุดยอดแม่ทัพ นักปกครอง และนักการเมืองที่ฉลาดที่สุดในยุคสามก๊ก แต่ความฉลาดและความโหดเหี้ยมของเขากลับกลายเป็นดาบสองคม คนฉลาดเกินไปมักอยู่โดดเดี่ยว นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับโจโฉ แม้ว่าเขาจะสามารถสร้างวุยก๊กให้แข็งแกร่งที่สุด แต่สุดท้ายเขาก็ไม่สามารถรวบรวมแผ่นดินได้สำเร็จ และอาณาจักรของเขาก็อยู่ได้ไม่นานหลังจากที่เขาเสียชีวิต จุดอ่อนที่หนึ่งนะครับ โหดเหี้ยมจนมีแต่คนเกลียด โจโฉไม่สนใจศีลธรรม ขอแค่ชนะเท่านั้น โจโฉไม่ใช่ผู้นำที่อ่อนโยน เขาเชื่อว่าสิ่งเดียวที่สำคัญคืออำนาจและชัยชนะ ถ้ามีคนต่อต้านเขา เขาพร้อมจะกำจัดทิ้งทันที เขามองว่าความเมตตาเป็นจุดอ่อน และไม่ลังเลที่จะใช้ความโหดเหี้ยมเพื่อควบคุมศัตรูและพวกพ้อง สั่งสังหารประชาชนเป็นหมื่นๆคน หนึ่งในเหตุการณ์ที่แสดงให้เห็นถึงด้านโหดของโจโฉคือ การสังหารหมู่ที่เมืองสี่ฉาง โจโฉเชื่อว่าประชาชนในเมืองนี้ให้ความร่วมมือกับลิโป้และเล่าปี่ เขาจึงสั่งสังหารทุกคนในเมืองไม่เว้นแม้แต่ผู้หญิงและเด็ก โจโฉถูกมองว่าเป็นปีศาจและทรราช การกระทำแบบนี้ทำให้คนจีนในยุคนั้นเกลียดโจโฉมาก บางคนเปรียบเขาเป็นปีศาจในคราบมนุษย์ ในวรรณกรรมสามก๊กของหลอกว้านจง โจโฉถูกทำให้เป็นตัวร้ายที่มีภาพลักษณ์ชั่วร้ายสุดๆ แม้ว่าในแง่ของการปกครอง ความโหดเหี้ยมของโจโฉช่วยให้เขาควบคุมอาณาจักรได้อย่างมีประสิทธิภาพ แต่ในระยะยาวมันทำให้เขามีศัตรูมากกว่าพันธมิตร และทำให้หลายคนไม่ภักดีต่อเขา จุดอ่อนที่สองนะครับ พลาดท่าในศึกเซ็กเพ็ก ซึ่งเป็นจุดพลาดที่เปลี่ยนประวัติศาสตร์ ศึกเซ็กเพ็กคืออะไร ศึกเซ็กเพ็กคือสงครามระหว่างโจโฉกับพันธมิตรของซุนกวนและเล่าปี่ โจโฉต้องการบุกยึดภาคใต้เพื่อรวมแผ่นดิน แต่สุดท้ายเขาพ่ายแพ้อย่างหมดรูป ทำไมโจโฉถึงแพ้ล่ะครับ โจโฉประมาท คิดว่ากองทัพของตัวเองแข็งแกร่งพอ ไม่ฟังคำเตือนจากที่ปรึกษาว่ากองทัพของเขาไม่เหมาะกับการรบทางน้ำ ดูถูกขงเบ้งและจิวยี่ คิดว่าพวกนี้ไม่มีทางรับมือกับเขาได้ ไม่ชินกับสภาพอากาศ ทหารของเขาล้มป่วยเป็นจำนวนมาก ผลกระทบของความพ่ายแพ้นี้นะครับ ถ้าโจโฉชนะศึกนี้ เขาอาจรวมแผ่นดินจีนได้ตั้งแต่ตอนนั้น แต่เพราะพ่ายแพ้ ทำให้เล่าปี่และซุนกวนสามารถตั้งอาณาจักรของตัวเองได้จากที่เคยเป็นราชันแห่งแผ่นดินกลายเป็นแค่หนึ่งในสามก๊กนี่เป็นจุดพลิกผันของยุคสามก๊กถ้าไม่มีศึกเซ็กเพ็กอาจไม่มีจกก๊กและง่อก๊กเลยก็ได้ข้อสามครับไม่สามารถสร้างทายาทที่แข็งแกร่งได้ปัญหาเรื่องผู้สืบทอดอำนาจแม้ว่าโจโฉจะเป็นผู้นำที่ฉลาดสุดๆแต่เขากลับไม่สามารถส่งต่อความสามารถให้ลูกชายของเขาได้ลูกชายของเขาโจผีฉลาดแต่ไม่เก่งเรื่องการทหารและการปกครองเท่าพ่ออาณาจักรวุยก๊กไม่สามารถรักษาความแข็งแกร่งได้หลังจากที่โจโฉเสียชีวิตวุยก๊กเริ่มมีปัญหาภายในขุนศึกหลายคนเริ่มมีความขัดแย้งกันแม้ว่าโจผีจะสามารถขึ้นเป็นจักรพรรดิของราชวงศ์วุยได้แต่เขาไม่มีพลังอำนาจเหมือนพ่อสุดท้ายนะครับราชวงศ์วุยก็ถูกล้มล้างหลังจากที่โจผีทายาทของโจโฉไม่สามารถรักษาอำนาจได้นานวุยก๊กถูกตระกูลสุมาแย่งชิงอำนาจไปสุดท้ายนะครับตระกูลสุมาก็เป็นฝ่ายที่รวมแผ่นดินจีนได้สำเร็จในภายหลังและนี่นะครับก็เป็นจุดอ่อนสำคัญของโจโฉ แม้ว่าเขาจะสร้างอาณาจักรได้ยิ่งใหญ่แค่ไหนแต่หากไม่มีผู้สืบทอดที่แข็งแกร่งอาณาจักรก็ต้องล่มสลายในที่สุดสรุปนะครับโจโฉเป็นอัจฉริยะที่มีจุดอ่อนร้ายแรงเขาฉลาดที่สุดเป็นนักการเมืองและนักรบที่วางแผนเก่งสุดๆเขาสร้างวุยก๊กให้แข็งแกร่งที่สุดในยุคสามก๊กเขาปฏิรูปการปกครองทำให้จีนพัฒนาไปอีกขั้นหนึ่งแต่เขาโหดเหี้ยมเกินไปจนมีแต่ศัตรูรอบตัวเขาประมาทในการทำสงครามจนพลาดศึกเซ็กเพ็กเขาไม่สามารถสร้างผู้สืบทอดที่แข็งแกร่งพอจนทำให้อาณาจักรของเขาอยู่ได้ไม่นานโจโฉ คนฉลาดที่ไม่มีใครรักโจโฉอาจจะเป็นผู้นำที่ยิ่งใหญ่แต่เขาไม่ใช่คนที่ได้รับความรักจากประชาชนเขาสามารถควบคุมอำนาจได้แต่ไม่สามารถควบคุมหัวใจของคนได้เขาสามารถเอาชนะสงครามได้แต่ไม่สามารถเอาชนะใจของผู้คนได้สุดท้ายแล้วแม้ว่าเขาจะเป็นสุดยอดอัจฉริยะแต่เขาก็เป็นผู้นำที่โดดเดี่ยวคนหนึ่งในประวัติศาสตร์จีนสรุปนะครับโจโฉคนที่ฉลาดที่สุดแต่ไม่ใช่ผู้ชนะที่สุดในสงครามสามก๊กโจโฉไม่เคยเป็นจักรพรรดิไม่เคยได้ครองแผ่นดินทั้งหมดแต่เขาคือผู้นำที่ทรงอิทธิพลที่สุดในยุคของเขาหากมองในแง่การปกครองเขาสร้างรากฐานให้วุยก๊กแข็งแกร่งที่สุดระบบที่เขาวางไว้ทำให้ราชวงศ์วุยสามารถขึ้นเป็นราชวงศ์ใหม่ของจีนหากมองในแง่สงครามเขาพิชิตขุนศึกที่แข็งแกร่งที่สุดแต่กลับพลาดศึกเซ็กเพ็กเขาใช้กลยุทธ์ที่แยบยลแต่ก็ตกหลุมพรางของตัวเองหากมองในแง่ความเป็นมนุษย์เขาเป็นอัจฉริยะที่คนยำเกรงแต่ไม่มีใครรักเขาคือผู้นำที่แข็งแกร่งแต่ไม่สามารถรวบรวมแผ่นดินจีนได้สำเร็จโจโฉอาจไม่ใช่จักรพรรดิแต่เขาเป็นคนที่โลกไม่เคยลืมคนที่ฉลาดที่สุดไม่จำเป็นต้องเป็นผู้ชนะที่สุดคนที่แข็งแกร่งที่สุดอาจไม่ได้ครองอาณาจักรแต่ได้ครองหน้าประวัติศาสตร์โจโฉคือบทเรียนของโลกใบนี้ว่าความฉลาดและอำนาจไม่อาจเอาชนะทุกสิ่งได้เสมอไป ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับเจาะลึกบทบาทของโจโฉในวรรณกรรมสามก๊กนะครับ หากคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งรอตอนต่อไปกันนะครับ ขอบคุณครับ